ลูกยัง นี่เอาไปแล้ว คุณเก๋อ่าน้องน้องเข้าไปแล้ว
ตีไม่ได้หรอก
ตีไม่ได้วงวงไม่ได้
ตีไม่ได้ตีไม่ได้
ตีไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวใครเล่นกับทางพวกคุณปัดเขา
โอ้ไม่ได้ต้องเล่นนี่แล้วล่ะ
อ่า
เล่นนี่แล้วล่ะไม่ได้ ไม่ได้เดี๋ยวเราเล่นนี่
น็อกน็อกไม่ได้ท่าตี
น้องยังเพิ่งเริ่มเล่นไงถึงบอกไงว่าเขาอาจจะไอ้นี่เขาอาจจะยังไม่ได้เขาอาจจะยังเล่นไม่ได้
งั้นเราไปลง งั้นเรางั้นเราไปลงกับ กับแม็กแล้วกัน
เดี๋ยวก่อนนี้ก็เกมแล้วก่อนเก็บ
งั้นเดี๋ยวลงกับแม็กกับนู่นแล้วกันแอน
เก้าแล้ว เก้าก่อน ไม่ใช่ ไม่ใช่ก่อนเรา
เก้าเก้าใช่ เจ็ด
จะให้ฉันสู้นะ
เด็กเรียนมันมันครูสอนแบบไหนมา ถ้ายืนไม่มีความมั่นคง
นี่เดียว ไม่ได้เลยท่า เด็กเรียนต้องท่าได้ก่อนนะ
ครูสำคัญนะ
ใช่ท่าเขา
คือเด็กเรียนมานี่ก็คือคุณคุณต้องได้เบสิก คุณต้องได้การถือหน้าไม้ท่าตีลูกน็อกนะท่าตบทุกอย่างมันต้องได้ท่า
ท่าต้องอย่างนี้แล้วท่า เราไม่ได้เรียนท่าเราไม่ได้แต่ถ้าเด็กเรียนต้องมีท่าแล้ว
เออ ต้องมาต้องได้
ยก
ถ้าเกิดไม่ได้ท่าหรือว่าจับไม้ผิดเนี่ยยาวเลยครูคนนั้นน่ะ ขนาดเบสิกมึงยังสอนไม่ได้แล้วมึงจะสอนอะไรคนละ จริงไหมครูทุกอย่างก็ต้องไปฝึกแล้ว ได้ไปครึ่งทางแล้วชีวิต ขอให้มีพรสวรรค์
ไม่ได้ด้วย
อืม
เสร็จเลย
แบบมีท่าที่สวย
ไม่ได้
อันนั้นเขาเซตแรกใช่ไหมคะ
เซตแรกมั้ง
น่าจะนะน่าจะเซตแรกนะ พี่แดงเซตแรกใช่ปะเซตแรกเซตแรก
งั้นคุณเก๋มีทางเดียวลูกซ่อมเล่นแบบกับ
ไม่ได้
เล่นแล้วมันเล่นแล้วมันก็
ไม่ได้
ก็กินเวลาไปอ่ะเดี๋ยวพอมาก็คู่เคลื่อนไปหมด
คืนนี้ดีกว่า
คุณเก๋บอกว่าวันนี้วันนี้ฉันยังเพิ่งเล่นเกมเดียวเองไม่ได้นะบอก
เดี๋ยวให้มาสลับให้มาสลับ ให้มาสลับเล่นกันมานี้
เออ สนบอกว่าเมื่อกี้บอกอาทิตย์หน้าเขาขอสนามนะ
ใช่ใช่เขามาขอกี่แล้ว
อ่าอ่า แล้ววันเสาร์เราเล่นปกติวันเสาร์อาทิตย์เขา
กี่ให้เขาแค่สองสนามเองเนี่ย
อ้าว เอาอย่างไงครับ <laughs> แล้วแต่ไอเราไอเราไม่มีปัญหา
เพราะว่าเพราะว่าส้มนี่ที่มาเขามาขอตั้งนานแล้วแล้วก็ส้มบอกให้เขาแค่สองคอ
อ่า ก็แล้วแต่
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวลองถามดูก่อนว่าตกลงเอ๋มันจะเอาไง
คุยคุยกันแล้วกันเพราะผมก็คงยังยังป่วย
เออ
เพราะนี่ผ่านผ่านมาทางส้มผ่านมาทางส้มส้มให้ไปแค่สองคอก็เลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะถามเอ๋ว่าตกลงเอ๋เอายังไงแน่
อยู่อาทิตย์นะ เออ
เขามีกระชับมิตรกับออสตาอาทิตย์หน้าได้เออ
มันน่าจะคนวุ่นวาย ผมว่านะ
คนเยอะอยู่นะเห็นเขาลงชื่อกันไว้โอ้โหฝั่งละสามสิบ
เออมันน่าจะ
โอ้ถ้าคนเยอะอาจจะอาจจะเอาหมด
น่าจะได้ สามสิบอะฝั่งละสามสิบก็ประมาณหกสิบคนอะหกสิบ
ก็เดี๋ยวจะมาถามเจ้าตัวเขาไงว่ายังไง
ถ้าถ้าเขามาเยอะก็ให้เขาไปเถอะนะ
คน
เดี๋ยวว่าจะมาถาม
น่าจะต้องใช้อย่างน้อยๆถึงห้า
เพราะในส้มมันมาถามนานแล้วแต่ตอนนั้นยังเราไม่รู้
ห้าสนามอะสี่ถึงห้าสนามน่าต้อง
เขายังไม่รู้จำนวนคนไม่เขาไปขอคนอื่นด้วยไงไม่ได้คือไอ้ส้มมันมองว่ามาขอเราคนเดียวเลยทำไมไม่กระจายขอคนอื่นบ้างอะไรเงี้ยมาขอเราคนเดียวแล้วแล้วของเราไม่ได้เล่นเลยไง
เออ อ๋อคนอื่นเออเออเออใช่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  ก็คือเหมือนแบ่งเออแค่แบ่งไปครึ่งเดียวก่อน
ใช่เพราะเราก็ให้ไปไอ้ส้มไอ้ไม่ไอ้ไอ้น้องส้มนี่ที่มา
ส้มสูงสูงใช่ไหมอ่า
ใช่เขาก็เป็นคนจัดให้ก็บอกว่า
ส้มที่อยู่บริษัทเดียวกัน
ใช่ส้มบอกไม่ไม่ควรให้เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะถามเอ๋ว่า
ถ้างั้นเดี๋ยวต้องต้องถามพี่เอว่า ว่าสรุปพี่เอได้ทั้งหมดกี่สนามแล้ว
นี่สองเซตแล้วเหรอคะเซตเดียวเซตเดียว
ไอ้สองคนนี้มันเป็นคู่หูกันหรือไง ไอ้น้องผู้หญิง
จริงๆอ่ะสองคนนั้นเขามากันสองคนเหมือนกันนะน่าให้โคกับหลานเขาไปตีสองคนนั้นเลยอะ
มันเป็นคู่หูกันหรือเปล่า ได้เดี๋ยวเดี๋ยว ให้ครบเกม
ไม่สนามสิบนั่นน่ะเขามากันสองคนเหมือนกันนะ
เขาเขาพามา
สนใจคู่เล่นไหมคะเดี๋ยวหาคู่ให้
เขาเขาพยายามมาเล่นแบบคนรักกันแหมไปขัดขวาง
อ่าคนรัก หาหาหากอคอไปฝากเขาติกนะ
พอเล่นเป็นแล้วก็ถ้าคู่กันก็เกลียดกันเลย
เออเออใช่ใช่ก็จริงนะ
ไอ้ตอนยังยังไม่เป็นรักกันได้
ก็จริงนะพี่อีทเออ
ตีไม่ได้เด็กมันตีไม่ได้มันคนยัง
คือเขาเขาอาจจะยังพอตีได้แหละแต่ว่าอาจจะตีเกมหรือตีอะไรอย่างเงี้ยคืออาจจะยังไม่มีประสบการณ์
เราเล่นเกมนิ่งไม่ได้
น็อกเนิร์กอะไรอย่างเงี้ยน่าจะพอได้
เล่นเกมนิ่งไม่ได้ เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเล่นกันสนามนี้
ได้แต่อย่าเอาแรงนะเอาแบบเบาๆนะผมเจ็บแขนนะ
ใช่ไงก็เราเบาๆให้ไงเพราะเห็นโค้กหยุดไปนานไง
ก็ก็ก็นั่นแหละถึงบอกอยู่ว่าต้องเล่นกับสาวๆโอ้
เออเอาแบบเบาๆเลยเพราะยกแขนมากไม่ได้ตีโอ้ไม่มีแรงตีเลย
ใช่โค้กหยุดไปนานเดี๋ยวรอสนามนี้เนี่ยเดี๋ยวออกมาแล้วเดี๋ยวเก้ากันเนี่ย
เออ ไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บอีกเออ
ใช่ทำท่าตีบอกไอ้ห่าไม่ได้ตีนานไหลแม่งไปหมดเลยอะก็ตั้งแต่รถคว่ำอะ
ผมไม่ไหวเจ็บแขน เจ็บจริง
เออ
เอ็นยึด
เล่นเบาๆก่อนเดี๋ยวจะเจ็บอ่ะไป
ใช่ ก็บอกพี่นัทว่า
หัวเหอกระเซาะกระเซิงไม่ตัดผมบ้างวะเฮ้ย
พี่ลงชื่อลงให้เก๋ด้วยนะ
เขาเขาลงเจ๊เก๋ผมจะสมัครบอกพี่นัทลงสมัครเล่นได้บอกกูก็สมัครเล่นที่เจ๊ลงไว้อะ
ใครใครใครอีกสองคน
ก็เดี๋ยวจัดลงมือแรกให้เพราะวิธีการเล่นน่ะจะไล่มือตั้งแต่มือเบาไปมือหนักเดี๋ยวโคกลงมือเบาให้
อ่า ก็ตอนแรกจะสมัครไปเขาบอกเขาจะด่ากูว่า
เออแต่โคกก็เล่นโคกก็ไม่ใช่ไปตบเขา
ไม่โตไม่โตไม่โต
น่าเกลียดนะ
อ๋อแล้วเล่นกระชับมิตรกันเหรอ
เข้าใจป่ะคือเรา
เขามีวันที่ยี่สิบสาม
อ่าแข่งภายในแข่งเป็นกีฬาสีสองสีก็คือเดี๋ยวจะเอาโคกไปลงมือเบาให้แต่
อ๋อแข่งภายในอ๋ออ๋อ เออเออลู
นี่ไง
แต่ยังบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไปเผลอตบเขาแบบโหดๆไม่ได้นะมือเบาเออ
กี้มือลูกี้อ่ะ เข้าใจเข้าใจคนที่เขายังเพิ่งเริ่มตีเออเออเออ
ใช่ใช่
นี่แหละเป็นที่มาของมาวันเนี้ยเพราะ
ก็เลยมาซ้อมอ่าเพราะว่ากลัวเดี๋ยวจะยกแขนไม่ไหว
ใช่ แล้วอันนี้ต้องไปไหนนี่
ของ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 หนุ่มเขา
ไอเราก็เห็นตั้งแต่แรก
เต้ยเต้ยเพิ่งตื่นมาเนี่ย นั่งเลยน้อง
เห็นที่
นั่งเลยนั่งเลย
เราอะ
ได้สวัสดีค่ะ
นั่งได้นั่งได้
ไม่รอดไม่รอดเลยพี่
ไอ้โอ้ผู้หญิงเจอ
ไปนะคะ
โลล่าแอนกับแม็ก
กำลังหลับเป็นเพื่อนหลานไปปลุกสามโมงครึ่ง
อ๋อ
เออมันจะสี่โมงก็ได้เลยหลับ
อันนี้ลูกน้องสาวเหรอ
ใช่ลูกน้องคนเล็ก
อ่า อ๋ออ๋อ เรียนเรียนที่ไหนเรียนที่เนี่ยเหรอ
ตักสิน
ไม่ใช่หมายถึงแบดอะเรียนที่มอสซ่าเนี่ยเหรอ
แบบเรียนเรียนที่มอซ่านี่แหละแต่เรียนเบื้องต้นอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยใส่รองเท้าเลยเนาะ
เพิ่งเริ่มเรียนใช่ไหม
ใช่เอ้ย
ได้กี่ชั่วโมงแล้วล่ะ
นี่ เออสวัสดีป้าน้องหน่อย
ป้าที่ไหนล่ะอ๋อเออใช่ก็จริงอยู่ใช่น้องลูกน้องสาวแก
เอาเอา ลูกสาวก็ต้องเรียก
เออต้องเรียกป้าถูกแล้ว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 
เรียนแบบที่นี่ป่ะ
ใช่สิก็ใส่เสื้อ
แล้วแล้วตอนนี้ยังเรียนอยู่ไหมไม่ได้เรียนแล้วไม่ได้เรียนแล้ว
เอส เอสซีมอสซ่า อ๋อไม่ได้เรียนแล้วเหรอคะอ๋อ
มันเก่งทุกอย่าง
เสียดายเนอะไม่ได้เรียนต่อชอบไหมมาเรียนแบดชอบไหมคะ
มันเก่งทุกอย่างตอนนี้มันเล่นนี่เก่งมากโรลเลอร์เบด
อ๋อ
ผมไม่คือแล้วแม่พาเล่นทุกอย่างแต่ตอนแรกก็จะเรียนแบบ
เออ
แต่เวลาน้องสาวไม่บอกว่าเดี๋ยวให้พา
เสียดายนะเห็นเห็น basic พอตีได้ถ้าได้เรียนต่อน่าจะดีเออ
มันไม่มี
เรียนต่ออีกหน่อยแต่ยังว่าแหละมันต้องใช้ตังค์เนาะเออส่งเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี ผมบอกว่า
ตอนนั้นมาเรียนได้กี่ชั่วโมงคะตอนนั้นมาเรียนถึงยี่สิบไหม ฮะ
เดี๋ยวนะเรียน
เรียนแค่สองชั่วโมงเองเหรอทั้งหมดนะนะ
ไม่เรียน ทั้งหมดสิเรียนกี่เดือน
ทั้งหมดสิลูกทั้งหมดเลยทั้งหมดกี่ชั่วโมง
โอ้เรียนเยอะเรียนอยู่หลายเดือนอยู่
จบแล้วเหรอ
เอาเส้นเหนื่อยเลย
ทำไมมันเร็วจังวะ
มันเรียนเรียนเรียนเป็นปี
ทำไมเร็ว
เล่นแรก ให้แรกให้แรก
ทำไมเร็วจังเลยอะไรเมื่อกี้เพิ่งเข้าเองไม่ใช่เหรอออกแล้วเหรอเดี๋ยวงง
โดนเขี่ยลงหมดเลยไหม ยังไม่เข้าปาก
เออยัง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 แล้วอ่ะ
ลูกพังมาแล้ว
มันมามันแป๊บนึง
เออ
ตอนไอตอนที่ฉันมาเนี่ยฉันก็เอ๊ะเจ๊เก๋เขาลงใน
ลูกไปแล้ว เอาใหม่ไหม
ใน ในโรงงานเนาะ
เออ
แต่ก็คาดหวังว่าคงจะมีเพื่อนพนักงานที่แบบ ที่เราไม่เคยเจออะเพราะล่าสุดมันมีพนักงานใหม่เข้ามาใช่ไหม
อ๋อ
ก็เลยเออมามาหน่อยเผื่อเดี๋ยวเผื่อหลานมาบ่อยๆแต่แข่งไม่ได้
อ๋อนี่เขาจะจัดแข่งภายใน อ๋อเออเออ
แต่ฉันก็ว่าง ซักเสื้อผ้าอะไรเสร็จก็ขึ้นไปนอนนะเออพาหลานก็อยู่ฉันอยู่แค่ตรงนี้เอง
เออเออ
อยู่ตรงปัญญานุกูลก่อนถึงสะพานเข้าไปหน่อยไม่ไกล
เออเออที่แกบอกอะแหละเออตรงปัญญานุกูลอ่า
ใช่ แล้วนี่แกแกมาแจมเขาบ่อยเหรอหรือว่า
อะไรนะ
แกมาแจมที่นี่บ่อยเหรอ
ฉันมาเล่นตลอด
อ๋อเหรอ
แกนั่นแหละต้องเรียกว่าแจมฉันน่ะมาตีอยู่แล้ว แกเลยไม่เคยมาเลยเดเพิ่งมาครั้งแรกใช่ไหม
เนี่ยมันเจอหน้าผมมันสั่งผมตัดผมเลยนะ
ไปตัดเถอะเออ
ไม่ไม่ได้ลูกสาวบอกยั้งไว้ก่อนลูกสาวกำลังจะอีกไอ้ไอ้ขิง
มันเกี่ยวอะไรจริงๆลูกสาวแกน่าจะอยากให้แกตัดมากกว่านะสภาพหัวอย่างเงี้ย
มห้า เอ้ยแกก็
ลุงลังแลดูเหมือน
อาบน้ำก็มาเลย
คนไร้บ้านแล้วนะเนี่ยตอนเนี้ยเอาจริง
ธรรมดามีหมวกอยู่ฉันก็ใส่หมวกทุกวันแต่นี่ยุ่งไงโอ้
ไปตัดสั้นๆหน่อยเออดีกว่าแกแล้วไม่เพราะผมแกสีมันเป็นสีเทาๆด้วยคือตอนนี้คือมันเริ่มงอกเยอะไงพอยิ่งไว้ยาวมันยิ่งดูแบบ
เอา แหมก็คนอายุห้าสิบพี่จะให้เหมือนอันนี้ห้าสิบ
ไม่ใช่มันเลยยิ่งดูเหมือนคนไร้บ้านก็ไม่ใหญ่ไงที่บอกเนี่ย
เออ
ตัดผมตัดเผ้าให้มันเออมันเข้ารูปเข้าทรงหน่อยเออ
เฮ้ย
ขิงดูดูพี่เขาเล่นเคยเคยเล่นคู่นี้ไหม
เออ
เคยเหรอ โอ้จำไม่ได้แล้วสอง
เนี่ยเนี่ยแหละเนี่ยแหละเดี๋ยวถ้าไปเล่นเนี่ยเดี๋ยวให้ไปลองลงเล่นเนี่ย
เล่นเงี้ยไม่ค่อยเหนื่อยหรอกเพราะเสิร์ฟไปตบหายตบหายไม่ค่อยเหนื่อย เอามันไม่เหนื่อยไม่ได้เหนื่อย ไม่เหมือนเมื่อก่อนเล่นเนอะที่มือเท่าๆกันมาโอ้โหเจอเจอพี่ก็หายยากเลย
อ่า
เซตเดียวหายยากอ่ะยังจำได้อยู่เลย เดี๋ยวเสาร์หน้ามาอีก เฮ้ยเดี๋ยวเสาร์หน้าอยู่เปล่าวะ อยู่ดูก่อน
อ๋อเสาร์หน้าก็ยังเล่นกันปกติใช่ไหมคะอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้คุณเก๋ตกลงกับเขา
มีแค่วันอาทิตย์ที่ว่าเดี๋ยวต้องคุยกันก่อนว่ายังไงเออ
อ่ามีวันอาทิตย์วันเดียว เสาร์ปกติ
อ่าเดี๋ยว
บริษัทมันไม่เหมือนเดิมไงหลังพอไม่มีกีฬา
เออ
คอมเพล็กซ์ไม่มี
เหมือนกัน
ได้ผมไม่มีฉันก็เลยไม่ออกไงตอนแรกกะว่าเออ โควิดหายเดี๋ยวจะออกกลับมาฟิตหน่อยปรากฏว่าเรียบร้อยก็เลยเลิกเลย หายสองเดือนแล้วก็
ไม่แต่จริงๆมันก็ไม่ได้เกี่ยวหรอกไม่มีความเผ็กเราก็ตีได้ถูกปะ
ยังยัง
มันอยู่ที่ว่าเราเราอยากเอามาออกกำลังกายเองด้วยมากหรือเปล่าเท่านั้นเอง
ใช่แต่ แบบมันคนเดียวไม่ได้ไงแกก็ไม่เคยโผล่มาก็ไม่รู้อยู่เออ
ก็เนี่ย คนอื่นก็กวนเกินเนี่ยเห็นไหมอย่างน้อยๆแกก็ยังรู้จักพี่เก๋ก็มีกวนละอย่างน้อยๆก็กวนหนึ่งละตรงนี้
ใช่ จำได้สมัยแรกที่เล่นๆเนี่ยกว่าจะเข้าโค้ชแกได้ต้องวิ่งทั้งสปีดเดย์ไปทั่วหมด
เออ เออ
เออกว่าจะได้ตีแบบเนี้ย เดี๋ยวเราช่วยเรา
คือว่าไม่คือคืออย่างอย่าง กวนเนี่ยเขายังมีแบบเออเนี่ยมีหลากหลายมือเนาะก็คือมีทั้งมือทั้งเบาทั้งหนักมีเขาแบบมีสลับสลับกันหลากหลายเออแต่บางกวนอ่ะมันมีแต่มือ
อ้าวเกมแล้วเต้ย
ใกล้กันหมดเลยอย่างกวนมันพุธที่ฉันไปเล่นอย่างเงี้ย
อ่า
ไปน้องนกนะ
ใกล้หมดเลยคือ เอออะไรอย่างเงี้ยคือเพราะฉะนั้นคือแบบ
เชิญไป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 จับกันเพิ่มกันนะจะจับใครเพิ่มไปนู้นไป
พี่เต้ยเนี่ยพี่เต้ยไงพี่เต้ย
คุณเต้ยแล้วไปจับใครคุณบูลแล้วใครก็ไปเลย
เออได้นะ
โอ้โห
พรุ่งนี้ยอมเลยเจอ trick shot เข้าไปนี้ใครจะไปสู้
เอาเลยคุณเต้ย
เอาพี่ไม่เล่นเหรอ
เจ็บไหล่ครับไม่ไหว อ่าไปไปนอกเลยไปอ่ะ
ดึงไม้มาหยิบไม้ลุงด้วย
ลูกเล่นต่อได้ไหมเนี่ยให้เล่นอ่าเล่นเล่น
บาบูน
เนี่ยเนี่ย มาหาหาสองคนเนี่ย ให้อากับหลานเขาคู่กันและใครคู่กันอาไปอา วอร์มแล้ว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 
อุ้ยลงด้วย
ขอปล่อยเดือ
โอ้ยเราแข็งแรง ก็ถ้า speed เราช้าเนี่ยเหมือนเหมือนกับเราตีกับคนที่อ่อนกว่าเราอะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณเข้าใจไหมมันมันยังไงเขาก็มามาถึงลูกหมด แล้วเขาจะตีลูกได้ง่ายถูกไหมมาถึงลูกบอล นั่นแหละมันเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดเขาตีเราเป็นลูกเดียวกันลูก speed มันก็อาจจะทำให้เขาอาจจะ ไม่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 ตั้งรับ
แค่เดียว
อ่า speed เขาเขาคุมหน้าอย่างเดียว
เน็ตเลย
เขาเขาแตะแตะลูกเขาแตะดีนะ
ดีมากเลย
อ่าใกล้เน็ตใกล้เน็ต
ติดเน็ตเลยอ่ะ
อ่า
พลิกเน็ตอ่ะพลิกเน็ตอ่ะ โอ้ ยอดอ่ะ
อ่า
พี่อีทลูกเมื่อกี้ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ลูกเมื่อกี้
อ่า
คืนคืนลูกนี้ ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้
อ่าเดี๋ยวข้าทิ้ง
แต่ดอกแต่ดอก